คุณพิมพ์รพี พันธุ์วิชาติกุลตามด้วยท่านบุญศักดิ์บัวหลวงงามครับ
ค่ะกราบเรียนท่านประธานที่เคารพค่ะดิฉันนางสาวพิมรพี พิมพิชาติกุลบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์จากจังหวัดกระบี่ค่ะท่านประธานคะดิฉันมีเรื่องหารือเรื่องของธุรกิจท่องเที่ยวด้วยความปัญหาของธุรกิจโควิดรอบใหม่นี้เราสามารถพิสูจน์ได้ชัดเจนแล้วว่าอีก1 ปีธุรกิจนี้คงไม่มีทางฟื้นได้เพราะว่าปัญหาของวัคซีนน่าจะใช้เวลาประมาณ1 ปีฉันเสนอว่ามันมีนโยบายบางอย่างเสนอถึงท่านรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังว่าประการที่1เราต้องรักษาระดับการจ้างงาน ของพนักงานท่องเที่ยวเอาไว้นะคะผ่านการทำเรื่องของ co-payment ในมาตรฐานค่าจ้างงานที่ราคาต่ำและอยู่ได้นะคะเช่น 7,500 บาทรัฐบาลจ่ายแล้วก็ธุรกิจจ่ายอีก 7,500 บาทอันที่2ต้องปรับปรุงระบบของประกันสังคมว่าถ้าธุรกิจปิดเพราะว่า กฎหมายหรือธุรกิจปิดเพราะจำต้องปิดก็ขอให้ ทุกคนได้รับมาตรการนี้ในการเยียวยาค่ะข้ออีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าเรื่องของเงินทุนค่ะ soft loan ต้องรีบจัดการปลด พันธะปัญหาต่างๆซึ่งทำให้เกิดขึ้นไม่ได้นะคะต้องทำทันทีและข้อสุดท้ายท่านประธานคะเราจะต้องช่วยให้ มีการพักชำระหนี้ไปประมาณ800 วันด้วยอัตราดอกเบี้ยประมาณ2% ค่ะท่านประธานคะอีกเรื่องเดียวค่ะขอสั้นๆนิดเดียวคือเรื่องของยายสาค่ะที่จังหวัดกระบี่มีเรื่องของประติมากรรมยายสาสวยงามมากประชาชนชอบดูมากแต่ว่าหมด ภารกิจของอุทยานแห่งชาติดิฉันขอหารือไปถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมขอให้เมตตาต่อโครงการนี้ออกไปสัก 1-2 ปีเพื่อให้ชาวบ้านและท่องเที่ยวได้อยู่จนกระทั่งธุรกิจเปิดขึ้นนะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ